สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่เกม Dragonball Legend นะครับ ก็อยู่ในช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองครบรอบอายุเกม เจ็ด ขวบนะครับ ก็ในส่วนของเฟสแรกครับ ปล่อยตัวละครหัวงอกมานะครับ กับ Goku mui นะครับ ระดับ Legend Limited นะครับ เออ แล้วก็ไม่ได้มาตัวเดียวนะ มากับคู่หู fanboy ของเขานะครับ กับ Vegeta Blue Evolution นะครับ ซึ่งทั้งสองตัวนี้สามารถแปลงร่างข้ามขั้นกันได้ด้วยเนาะ เออ แล้วก็หักปากกาเซียนมวยหลายคนนะ เพราะว่าปีนี้เราตีไว้ว่า MUI จะมาในระดับ Ultra นะครับ แต่ว่าพี่แกชิงออกมาในช่วงแรกก่อนเลยนะครับ หักปากกาทุกสำนักแล้ว วันนี้เราเตรียมเพชรมาเนี่ย สองหมื่นเลยนะ ผมกะเปิดให้ได้สักอย่างละตัว <laughs> เมนก็อตคีอย่างเราต้องมีติด ไอ ดี ไว้ว่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ step แรก
おめえをぶっ
โอเคครับ สามพอร์ตเขียวขจีแบบนี้ครับ ขออนุญาต skip แล้วกันนะครับ นี่ฉาก ฉากสุ่มกาชาในรูปแบบใหม่ว่ะ นี่ครั้งแรกเลยนะ หลังจากอัปเดตมากับการเปิดกาชานะฮะ
おめえをぶっ
แต่ว่ายังคงความเหม็นเขียวอยู่นะ <laughs> เหม็นเขียวเหม็นเค็มอยู่อ่ะ มันยังเกลือไม่เลิกล่ะ โอเค ยังไม่ต้องหวังอะไรมากครับ กับระดับ summon ห้าตัวสามตัวนะ เดี๋ยวเราไปลุ้น step สี่ ห้า หกแล้วกัน
おめえはオラに勝てねえ。
นั่นไง เขียวขจี โอ๊ย แต่ได้มาเป็นโกฮังบลิสครับ โอเค step นี้แหละครับ การันตี Extreme ขึ้นไปนะครับ แล้วโหลดแบบนี้ครับ อุ๊ย
おめえはオラに勝てねえ。
โอ้โห ซุปเปอร์ไซยาบูกับยานจาโคครับ และฉากของเราเป็นดาวนาเมกที่กำลังจะระเบิด ซัดกับโกลเด้นฟรีเซอร์ จังหวะนี้ถ้าโกคูต้านพลังแพ้ การันตี การันตี โอ้โห การันตีชนะสิวะ <laughs> ไม่เคยแพ้ มาดูกัน แล้วก็ผมยังไม่ชินกับแอปตัดต่อใหม่นะ สังเกตได้ว่ามีปุ่ม skip ให้เห็นแล้ว ซึ่งถ้า skip ไม่มีเนี่ย เราจะได้ตัว เอ้ย แล้วได้ตัวละครใหม่อย่างที่ผมพูด แล้วมาแล้วครับ ซูเปอร์ไซยาสอง คาลิฟูล่า และเกลนะครับ เห็นไหม มันจะมี skip ด้วย เออ
愛の一撃。
จอมันก็จะหดลงเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องดีหรือเปล่า น่าจะดีสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่อยากลุ้น <laughs> เห็นปุ๊บการันตีตัวใหม่ปั๊บ มา มาไวนะ step สี่ได้ตัวละครใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ step ห้านะ อ๋อ แล้วก็รอบนี้นะครับ Z Power คูณสามก็เลยทีเดียวนะ เห็นไหม หนึ่งพันแปดร้อย จาก หกร้อย นะครับ ก็ดีมากๆสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็สายดองเพชรนะครับ ที่จะมาเปิดนะ ช่วงนี้ก็รีบเปิดกันเลยทีเดียว เอ้า กูได้มาอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย อะไรกันนี่ โอ้โห แล้ว buff Universe Left แท็กเกิลแล้วก็แท็กไซย่านะรับกันไปสามแท็กเต็มๆ ไปได้หลายทีมสุดๆ step หกครับ รอบแรก
おめえはオラに勝てねえ。
ห้า พอร์ตครับ โกคูแปลงเป็นซูเปอร์ไซย่านะครับ ถ้าบาดักซูเปอร์ไซย่ามานี่จบ
オラの
และเป็นเลดพูครับ ดึงมาไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ฟรีเซอร์เจ็บอก
このフリーザが。
ขออภัย ผมดื่มน้ำ <laughs> คอแห้งนะ เฮ้ยเอ้ย ตกใจหมด ไอ้เหี้ยแม่งคนละคู่ ตัวเดิมแต่คนละฉาก <laughs> มีการจู๊กันเกิดขึ้นแล้วครับในช่วง phase แรก <laughs> มีการจู๊กันช่วง step แรกแล้วว่ะ แล้ว เฮ้ย
これがスーパー
ยานจาโคซุปเปอร์ไซย่าเหรอ กี่ summon เนี่ย สามหรือเปล่า โกลเด้นพูครับ เอ้า แล้วโบลี่มาไง การันตี legend limited เอาว่ะ รอบสองเหมือนจะดีขึ้น รอบแรกเป็นการ warm เฉยๆ warm ระบบหน่อย คนเพิ่งเข้าเกมตอนบ่ายโมงนี่นี่เปิดกันตั้งแต่บ่ายโมงแล้วผมหนีงานมาเปิดแล้วเนี่ย <laughs> จังหวะนี้ต้องลางานครึ่งวันให้เกมว่ะ ซัดเข้าไปกระจกแตกมาดิวะ เอ้ย ไม่แตก แล้วตัวละครเก่าครับ อย่าง Golden Freezer ครับ
あんたな。
ยังไม่ใช่ Legend Limited นะครับ จะจบไหมในคราวนี้ โอ้โห เป็นตัวเก่า และเป็น Legend Limited โกคูแบ็กนะ อือหือสาย defense ของเรา แล้วบอกเลยว่าคูณสาม Z Power ได้กันแบบจุกๆ แป๊บเดียว หนึ่งดาวแดงก็ไปเรียบร้อย ใครลงทุนรีบลงทุนนะครับ ตู้นี้สุดๆ
オラが相手だ。
ห้า พอร์ตเขียวขจีนะครับ มีอะไรไหมแอนิเมชันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ แล้ววัดกันแบบนี้ใครจะอยู่ก็อยู่เถอะครับ ได้มาเป็นทางด้านของเซลล์ตายฟื้นนะครับ มา step สี่ step นี้นี่แหละ
オラが相手だ。
หุยหุยโอ้โห แม่งเป็นเถาไปไปว่ะ ถ้าเป็นยานจาโคแล้วแบบ perfect แต่แค่นี้ก็โอเคแล้วฉากนี้ที่ต้องการ โคโลกเหนือ โคโลกเหนือเป็นโกลเด้นพูครับ ฟรีเซอร์เจ็บ ไม่มีโบลี่มาช่วยนะ ก็ยังไม่การันตีอะไรนะ แต่ฉากสวยเฉยๆ <laughs> ฉากสวยเฉยๆว่ะ ตัวละครเก่ายาง นับปะ สดชื่น เฮ้ย เฟกเอา เป็นทรังส์ เห็นเห็นทรังส์ตรงนี้แล้วนึกถึงแบบแท็กสวิตช์สามตัวนะ <laughs> มาทีเดียวสามตัวเลยได้ไหม ตึงๆเลย สลับกันได้จำความสามารถกันเวียนหัว โอเคครับ step ที่ห้าครับในรอบที่สองนะ ยังไม่มีการปรากฏตัวของชายผู้นั้นนะฮะ
おめえをぶっ
โอ้โหเถาเถาไปไปแล้วแต่ว่าฉากฉากได้ลุ้นอยู่ถือว่าเออดีดีอยู่ดีอยู่ แต่เมื่อกี้ไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> รอบเมื่อกี้เงียบกริบอะ เดี๋ยวดูรอบนี้กันว่าจะมี ว้าเรียบร้อยครับ เรนโบว์พูแบบนี้โบลี่แบบนี้ตรงตามคอนเซ็ปต์ เหลือแค่กระจกหนึ่งบานพร้อมแตก
行くぞ。
เฟี้ยงมา จริงๆมันครบรอบเจ็ดปีน่าจะมีแอนิเมชันอะไรใหม่สักหน่อย แบบไหนๆก็เบจิโต้บลูแล้วก็ทำโกจิต้าให้ผมอีกสักฉากหนึ่งอะไรเงี้ย จะได้นั่งดูไม่เบื่อ <laughs> อันนี้เบื่อแล้วอ่ะมันชนเสมอกันอ่ะแตก ไม่แตก <laughs> ที่เผลอที่เผลอเรียกที่เผลอ อืม
俺もちゃん
อืม จะเป็นตัวอะไรครับ ยังวะยังวะยังนิ่งตัวเก่าไม่นะโอ้ โดนเต็มๆเฮ้ยเบจิโต้ เอาว่าเพิ่มดาวตัวนี้ตัวนี้คุ้มตัวนี้คุ้มหลุดหลุดตัวนี้ออกบ่อยๆคุ้มคุ้มบอกเลยว่าสิบสี่ดาวแดงนี่โหดมากสแต็กเถื่อนจัด ตัวก็ยังเล่นได้อยู่นะ
おめえはオラに勝てねえ。
ซุปเปอร์ไซย่าบูเหรอแต่ว่าฉากมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวรอดูจังหวะดันนะ ผมต้องบอกเลยว่าต้องยอมรับจริงๆว่าเกมนี้เป็น เกมที่ลุ้นกาชามันมากอ่ะมันลุ้นได้หลาย step อ่ะ เกมอื่นนี่แบบแม่งเกลือตั้งแต่กดเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยหนังไข่สีม่วงไอ้เหี้ยหัวหนังไข่ โอ้ผม skip ไวแสง อะไรครับเนี่ย กูโดนจุก เออ โดนจุกอ่ะ ไอ้เหี้ยหัวหนังไข่ไอ้ลูกสมุนใครวะลูกสมุนของทาเลสเหรอ
おめえはオラに勝てねえ。
เฮ้ยยานจาโค โอ้โหคิดว่ามาแล้วจะได้เก็บเพชรไว้ เฮ้ยแพ้ว่ะแพ้ยานจาโคอันนี้แปลกๆแบบนี้แปลกๆโกลเด้นพูครับ
オラの
เฮ้ยเบจิต้าบลูนะขอเบจิต้าบลูมาช่วย อ้าวเชี่ยไม่มีใครมาเลยเออต้องพึ่งตัวเองละซุปเปอร์ไซยาสาม หมัดมังกรทอง ฟึบ คูริลินครับ เฮ้ยตัวใหม่ เฮ้ยเรียบร้อยดิ
サイヤ人の恐ろしさを思い知らせてやれ。
Fuck
見てろよベジータ。
เชี่ย เกมจุกสองรอบเลย เออผมโดนจุก <laughs> โดนจุกสองรอบเลยว่ะผลของการข้ามหลายตัว
オラが相手だ。
ดีใจฟรีดิ แบบนี้แย่นะแบบนี้ยังไม่ปิดตู้ โดนเกลียนว่าเกมเล่นกูแล้วสคริปต์ไม่มี legend limited ขึ้นใครจะไปนึกจะไปฝันวะ แบบนี้ซวย เฮ้ยเอาอีกแล้ววะ เอ้ยสยาสามอีกรอบดิ แล้วมาจริงไง รอบนี้ของจริงดี โอ้ไม่มี <laughs> ไม่มีครับไปอย่างไวครับ step สี่โอ้โหเมื่อกี้คืออะไรอ่ะเกม ฮัลโหล
オラが相手だ。
แม่งเอาผมจัดเอ้ยยานจาโคบินผ่านในช่วงดาวนาเมกที่กำลังอุดมสมบูรณ์นะผิดฉากหรือเปล่า cutscene ใหม่ๆก็ไม่มี กูได้แต่ท้องฟ้าเขียวขจีตลอด โบลี่ก็ไม่มา โอ้โหแล้วดันชนะแบบนี้แบบเฮ้ยมาแล้ว
とどめは私が。
โอ้โหทำไมกูขาดเยอะจังวะเฮ้ยนี่ของจริง เฮ้ย
แตก
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งหลอกได้หลอกได้หลอกได้หลอก มึงหลอกได้หลอกได้หลอกได้หลอกเลยเหรอ อันนี้ไม่เกินไปหน่อยเหรอ โอ้โห
おめえはオラに勝てねえ。
โอ้เอาเรื่องนะกาชาปีเนี่ย มันขาดหลายตัวจัดเลย โอ้ย กูต้องดีใจตอนไหนเนี่ย เอาดิซุปเปอร์เซียบู แพ้ โอ้โหไม่แพ้ แล้วเก่งเฉย โอ้โหมันโดนหลอกจังๆเลยอะ สเต็ปฟรีครับเฮ้ยเดินทางมาหมื่นเม็ดแล้วนะผมมีสองหมื่นสองอะ ไอ้เหี้ยล่อผมไปหมื่นหนึ่งแล้วยังไม่มีตัว
おめえをぶっ
เอาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วอย่าเพิ่งกระโตกกระตาก อย่าเพิ่งใจเสีย อย่าเพิ่งใจเสีย เหวี่ยงทิ้งไป โอ้แต่ว่าเป็นโกลเด้นพูครับอย่าเพิ่งใจเสียครับการันตี legend limited มาให้ลุ้นละ เดี๋ยวถ้าไม่ออกผมจะข้ามไปดูเบจิต้าก่อนนะไปดูอาการฝั่งนู้นว่าเป็นยังไงบ้าง <laughs> รู้สึกว่าฝั่งนี้ไม่ไหวแล้วว่ะ ฝั่งนี้เข็มปัก ไป ฟุบฟับฟุบฟับ กระจกแตกยังหวังอยู่โอ้โหไม่ไม่ออก ยายา โอเคยังยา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 โอ้โหแม่ง
貴様を許さねえ。
บอดอก เฮ้ย เฮ้ยสคริปต์ไม่มี อะไรอ่ะ เมกะทอนเหรอไอ้เหี้ยดราก้อนบอลนะไม่ใช่ทาฟอร์เมอร์ มันมีหุ่นจักรกลมาจากไหนตัววะเนี่ย ไอ้เหี้ยสคริปต์ก็ไม่มีอะไรวะทำไมขาดเยอะจังอ่ะ โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยเมกะทอน ว่าพอก่อนวะตู้นี้ไม่ไหววะ <laughs> ผมว่าผมตั้งหลักกับบีต้าก่อน มันน่าจะต้องมีข้างใดดีข้างใดเสียอันนั้นอาจจะเสียฝั่งนี้อาจจะดีโอ้โหเท่าเท่ากัน <laughs> เท่ากันเลยครับเขียวขจีคู่ ไปกันแบบไวๆเลย เพชรยังเหลืออีกเยอะ
オラが相手だ。
เฮ้ย ดราก้อนบอลแตก
俺は怒ったか。
ซุปเปอร์ไซย่า แล้ว
行くぞ。
โอ้โห มันก็แค่ดราก้อนบอลกระจัดกระจายแค่นั้นเอง มันคือความเกลือจากคนที่ขอพรไปแล้ว
好きか。あんたなんか。
ตัวเก่าครับ โอ้โห Android สิบสี่
辛い。
คุณพระช่วย
おめえはオラに勝てねえ。
ห้าพอร์ต ดาวนาเมกที่กำลังจะระเบิด เอ้า บาดักมาดิวะ ไอ้น้อง มาดิ อันนี้ได้ลุ้นครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นคาเบะหรือเป็นเบจิต้า อืม อย่างนี้ดิ อย่างนี้คุยกันได้นะ ตู้นี้น่าจะมาว่ะ ตัวแรกเลย แล้วเป็นซูเปอร์ไซย่าคาเบะนะ เหมือนคาเบะก็จะแปลงร่างได้เหมือนกัน แปลงร่างเป็นไซย่าสอง และเป็นซูเปอร์ไซย่าทรัง
オラに負
เราอยากรู้ว่า part สองจะเป็นซาก้าไหนนะ ตอนนี้อะไรเงียบๆ ผมว่า part สองเป็นฟิวชั่นได้นะ ฟิวชั่นก็เงียบไปสักพักละ ไม่ใช่อะไรอยากได้กูจิต้าตัวใหม่ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ ผมอยากได้กูจิต้านะ
やるしかねえか。
โหพอร์ตเดียว เออแล้ว คอนเซปต์ของเกมนี้ครบรอบปีจะต้องมีเบจิโต้นะ ไม่ว่าจะในรูปแบบไหนนะ เบจิโต้ต้องปรากฏมานะ เรามารอดูปีนี้ว่าเบจิโต้จะปรากฏตัวในครบรอบเจ็ดปีหรือเปล่านะครับ ผมก็รอลุ้นอยู่ น่าจะ part สองแหละ ได้ตัวทองครับ
おい、オラの全力だ。
แล้วเป็นโกลเด้นพูอ่ะ เฮ้ย เบจิต้าบลู
何をしているカカロット。
เฮ้ยโอ้โห เบจิต้าหัวทองแบบนี้พอกันที <laughs> เฮ้ย โอ้โห กูขาดเยอะจัง โอ้ โอ้โห ขาดคู่หน้าฟ้ามาเลย เลือดไม่เลี้ยงหน้า โอ้โห จะตาย เฮ้ย ขาดเยอะจัดเลยว่ะ สายสคริปต์หลายตู้ว่ะ แม่งเวรกรรมมาเล่นกูแล้วปีนี้ โอ้โห เยอะจัด อะไรเนี่ย เพียบไปหมด ใช้งานไม่ได้สักตัวนะ ไป step สองครับ วนรอบที่สองแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยจะบอกนะ สองหมื่นเม็ดไม่ ไม่ได้ Legend Limited ตัวใหม่เลยอ่ะ gen ใหม่ไม่มาเลย step สาม เริ่มร้อน
おめえはオラに勝てねえ。
อืมดราก้อนบอลระเบิดในฉากนี้เหรอวะ มัน จะได้อยู่หรือเปล่า ได้ต่อยท้องว่ะ ดูดูทรงไปก่อนครับ โอ้โหทรงนี้แม่งเหมือนจะแย่โอ้โหทรงนี้น่าจะแย่ว่ะคุณผู้ชม ขออนุญาตข้าม ได้เป็นซามัส ครบรอบสองปี
おめえをぶっ
เฮ้ยยานจาโคขอดูหน่อยละกันพลังของนายนะโกคู โอ้โหมึงสู้ยังไงให้สูสีวะ แล้วเป็นเลดพูแบบนี้ เอาอีกแล้ว แกล้งแพ้ บิจิต้าบลู
何をしているカカロット。
โอเคหัวทองเจอกัน <laughs> หัวทองแล้วอุ้ยได้ legend limited ซามัสใหม่นะ เอาว่า เอาดีเอาดี สีแดงเหรอ เอามาให้ตัวใหม่กระทืบ <laughs> สีแดงตอนนี้ถอยไปก่อนนะ
オラが相手だ。
เฮ้ยเอาละครับเถาไปไปมาในดาวนาเมก ดาวนาเมก อันนี้อยู่ในดาวโลก โคโลกเหนือเอ้าอุ้ยแล้วเป็นบาดักซุปเปอร์ไซย่าเหรอ ถ้าเป็นโกคูซุปเปอร์ไซย่ากับบาดักซุปเปอร์ไซย่าเนี่ย legend limited ใหม่นะแต่บาดักคู่กับโกคูร่างแรกอันนี้ผมไม่ชัวร์ว่ะ โอ้โหแล้วตัวแรกแบบไม่ต้องลุ้น ตัวแรกแบบไม่ต้องลุ้นแบบ
誰が相手だろうと俺は
ไม่ใช่ตู้โกคูดิวะมันต้องอย่างนี้ไม่มีสคริปต์แล้วขึ้น legend limited เนี่ยมันต้องตัวใหม่แล้วไปออกอะไรก็ไม่รู้ โอเคสองรอบครับสำหรับฝั่งเบจิต้า
相手が誰である。
เดี๋ยวเราเอาเพชรที่เหลือไปเทหุ้นอยู่ฝั่งตู้โกคูนะเราไม่รู้จะได้หรือเปล่าอ่ะ ถ้าไม่ได้นี่แม่งโคตรกร่อยเลยปีเนี้ย มาแล้ว นะได้ฟรีอีกครั้งหนึ่งด้วยเผื่อได้ปลดดาวนะ สองตัวก็ปลดหกดาวเลยอะ
オラが相手だ。
ชิวๆเลย ขึ้นเจ็ดดาวปะสามพันหกพันสองพันสี่ใช่เจ็ดดาวเลย
くぞ。
เฮ้ยซิลเวอร์พูลตัวเล็กเหรอเฟกเอาหรือเปล่า โอ้โหแต่ว่าฉากอย่างนี้ใครจะไปนั่งดูไหวครับ <laughs> ผมไม่ เราได้เบจิต้ามาครับ มีเก้าเหรียญเหรอ อันนี้มีสิบ สิบสามเหรียญเหรอ เชี่ยมันลึกมากเลยนะโกคู จริงๆห้าพอร์ต
おめえはオラに勝てねえ。
俺にやらせろ
เฮ้ยเบจิต้าบูงี้การันตีเลยเจ limited ในที่สุดแกก็มาช่วยฉันแล้วจากตู้นั้น ฉันเปิดแกจากตู้นั้นแกก็ข้ามมาตู้นี้ นี่ไงขอโทษที่มาช้าเพื่อรักไหนๆก็มาแล้ว จัดมาดิ no skip หรือเปล่าเฮ้ย Fake Out ไอ้เหี้ยอย่า มิสเตอร์ซาตานอุ้ย no skip อืมของจริงน้อง
みんなが託してくれ。
อ้า ยเบจิต้ามาช่วยแล้วพี่น้อง
好き勝
โอเคปิดตู้ครับได้ครบทุกตัว แต่ว่า เรามาดูไอเหรียญนี่ก่อนเราครบหรือเปล่าในการแลก สิบสี่เหรียญ รางวัลใหญ่เฮ้ยเราแลกได้แล้วนี่ เรามีเศษอีกหรือเปล่า เรามีเท่าไหร่วะกี้ลืมดู โอ้โหสิบสี่เป๊ะ จัดมาสามใบครับ โอเค เรียบร้อย ส่วนของเบจิต้าตอนนี้มี อ่ะเดี๋ยวเปิดอีกรอบหนึ่ง เอาครบสิบแล้วก็แลกมาสองใบนะเป็นการปิดคลิป ก็ต้องดองเพชรนะผมยังไม่เอาสุดมากนะครับในช่วงนี้ที่ meta เปลี่ยนไปเร็วมากๆเผลอๆ part สองแม่งเอาตัวละครมาแก้ part หนึ่งนะ สวยจัด <laughs> เราก็เปิดแต่ว่าเป็นตัวที่ผมชอบทั้งคู่นะสำหรับ main godki อย่างเบจิต้าและโกคู มาแลกไว้สองใบครับ เดี๋ยวจากกันไปด้วย บัตร ticket นะทั้งหมดห้าใบ ซึ่งผมทำลายสถิติมาหลายรอบด้วยกับการเปิดบัตร ticket แล้วออกตัวละครใหม่นะ rate ผมถือว่าค่อนข้างคมเลยทีเดียว มาครับในตู้แรก โหลดนานๆไปเลย
オラが相手だ。
แล้วดูฉากซะก่อนมีลุ้นอยู่นะ
俺にやらせろ、カカロット。
แต่ว่าเป็นเบจิต้าหัวทองครับ ไอ้เชี่ยซูเปอร์เบจิต้า หัวทองยัดเข้าไป แล้วเป็น sparking โอ้โหออกมาเป็นซูเปอร์เบจิต้าหัวทองที่ปล่อยพลังเมื่อกี้ <laughs> เรียกได้ว่าแม่งขัดโกคูแล้วออกเองเลย ชิงกำเนิดก่อนอ่ะ
おめえはオラに勝てねえ。
อุ้ย ร่างแรกเหรอ ปุ๊บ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  ได้ตุยท้องว่ะ
行くぞ。
โกลเด้นฮูครับ ฟิเซอร์เจ็บอก
何このフリーザが。
ร่วงไปดิ sparking โอ้โหเป็นพิกโกโลจากภาค The Movie ไม่เป็นไรนะถ้าไม่ออกก็ ถ้าออกก็กำไรครับไม่ออกก็เราก็ปิดตู้แล้วถือว่า ไม่ได้กดดันตัวเองอะไรขนาดนั้นต้องมาเปิดเพิ่มเถาไปไปเขียวขจีครับ เป็นโกฮังหนุ่มแว่นนะฮะโอเคหมดไป สองใบครับเบจิต้า เราเหลือเพชรทำทุนอีก สี่พัน นะเออ
おめえをぶっ
ต้องรอ part สองด้วยแล้วก็รอระดับ ultra ด้วยจริงๆระดับ ultra เนี่ยน่ากลัวมากจะเป็นตัวอะไรที่หายกว่านี้ได้วะ
行くぞ。
ปึ๊บ
やべ。
แพ้ว่ะเบจิต้าบลู
何をしているカカロット。
เบจิต้าบลู
サンキュー。
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเมกะทอนอีกแล้ววะ มึงเป็นใครเนี่ยโอ้โหแม่งติดไฟ ไฟเต็มตัวเลย <laughs> กลัวไม่สว่าง
おめえはオラに勝てねえ。
สามพอร์ตว่ะ
俺は怒ったぞ。
น่าจะ ลากันแต่เพียงเท่านี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวก็ สำหรับคลิปรีวิวเนี่ยผมเอาจริงๆผมโคตรขี้เกียจเลยโดยเฉพาะไอตัวละครที่แบบแม่ง แปลงร่างได้เนี่ย แม่งทำคลิปแม่งเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะแล้วกว่าจะตัดต่อแม่งอย่างเหนื่อยเลยแม่งก็ไม่อยากทำเลยไปเจอกัน part สองเลยดีกว่ามั้ง <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะแล้วไปเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ